ลูกรัก BYD นี่มัน Porsche Taycan ผสม Tesla ชัดๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูคันจริงเจ้าตัว BYD Seal กันเลยครับ บอกเลยใครเห็นของจริงแล้วต้องหลงรักแน่นอนครับ นี่มันรถสปอร์ตแบบ 4 ประตูชัดๆ ไฟหน้าเหมือนได้มาจาก Tesla ผสมกับ Porsche Taycan เลยครับเพื่อนๆ ดูรวมๆแล้วสวยงามมากๆ แต่ก็มีเอกลักษณ์ของ BYD อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ผมชอบมากเลยนะครับ เพราะมันดูสปอร์ตสุดๆ นอกจากนั้นด้านล่างยังเป็นไฟ Daytime Running Light เพิ่มมาอีกด้วยครับ แถมยังตกแต่งด้วยสีดำเงาทำให้รถนั้นดูพรีเมียมมากขึ้น ล้อลอยลายใบพัดแบบ 5 ก้าน และประตูจับก็เป็นแบบซ่อนด้วยครับ ดูหรูหราเอาเรื่องเลย แต่ขอบประตูไม่ได้เป็นแบบไร้ขอบนะครับ ในส่วนของด้านท้ายมีการออกแบบที่เป็นช่องลมและเส้นสายสปอร์ต ไฟท้ายเป็น LED แบบยาวทั้งแถบด้วย บอกได้เลยว่าสวยจริงๆครับ ถ้าเรามองมุมบนจะเห็นว่าหลังคาเป็นหลังคาแก้วแบบยาวมาเลยนะครับ มาถึงท้ายเลยแบบสวยงามมากๆ อันนี้ต้องดูการใช้งานจริงนะว่าหลังคาเนี่ยจะกรองแสงได้ดีแค่ไหนทำดีหรือเปล่า และจะร้อนไหม เพราะผมก็ลองไปนั่งด้านในแล้วนะครับ คนที่นั่งข้างหลังนะครับ ก็ใกล้กับหัวหลังคาพอสมควรเหมือนกันนะ แต่บอกกันเลยว่าผมชอบวัสดุภายในของเจ้าตัว BYD Seal มากเลยครับ มีความดูดี โดดเด่น แล้วก็การออกแบบเรียบหรูกว่าเจ้าตัว Atto 3 และเบาะคนขับนะครับนั่งสบายมาก เป็นเบาะสปอร์ต สวยงามสุดๆ รวมถึงเบาะข้างหลังก็ให้ความรู้สึกดีครับ นิ่มนั่งสบาย สุดท้ายนี้นะครับ ถึง Tesla จะเปิดตัววันที่ 7 ธันวาคมที่ถึงนี้ และเจ้าตัว Model Y จะเปิดขายก่อน ก็ไม่น่าใช่คู่แข่งโดยตรงของคันนี้ครับ เพราะว่า Model Y ราคาค่อนข้างจะสูงกว่าคันนี้เอาการเลย แต่คันนี้นะครับน่าจะไปชนกับเจ้าตัว Model 3 ในปลายปีหน้ามากกว่า ผมว่าทั้ง 2 รุ่นนี้จะเปิดตัวใกล้ๆกันด้วยนะครับ ก็คือปลายปีหน้าเจ้าตัว Model 3 แล้วก็ BYD Seal เนี่ย และแน่นอนว่า Tesla ยังไงก็คนเลือกมากกว่าอยู่ดีครับ ดังนั้นผมบอกว่า BYD จะทำราคาของ BYD Seal ไม่สูงเกินไปนะครับ การออกแบบผมว่าสู้ได้แน่นอน ถ้าราคาดีพอสู้กับ Tesla ได้แน่ๆครับ แต่ถ้าราคาสูงไปหรือว่าราคาแบบค่อนข้างใกล้เคียงกับ Tesla ผมว่าเพื่อนๆน่าจะไปซื้อ Tesla Model 3 กันแน่ๆครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมน่าจะมีเจ้าตัว BYD Seal คันจริงในงาน Motor Expo มาให้เพื่อนๆชมเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ไปชมคันจริงบ้างครับ อย่าลืมไปดูนะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ